ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะพี่รุธ
อ๋อโอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็สามารถเริ่มได้เลยนะคะ
ครับเดี๋ยวพี่ share screen ก่อน
สกรีนขึ้นเรียบร้อยค่ะ
ขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ขอย้ายสกรีนนิดนึง เห็นเนาะ
เห็นชัดเจนค่ะ
โอเคครับก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้ก็เราเจอกันอีกครั้งนะครับ ใน ส่วนของ Easy Insure นะครับก็ทุกวันศุกร์บ่าย 2 โมงนะครับเวลาเดิมนะครับวันนี้ผมก็มารับหน้าที่แทนคุณสุภกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ก็ผมก็จะมาพูดถึงในส่วนของตัว Azure Active Directory Domain Service นะครับซึ่งต่อจากเดิมก่อนหน้านี้ผม ได้พูดถึงตัว Azure AD ไปแล้วนะครับทีนี้ผมก็เลยมาพูดถึงตัว Azure ADDS ตัวนี้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับโครงสร้างของมันนะครับก็จะเป็นในรูปแบบลักษณะนี้นะครับก็คือตัว Azure ADDS เนี่ย มันจะคุยกันกับตัว Azure AD ที่อยู่ใน Tenant เรานะครับแล้วมันจะมีในส่วนของตัวที่เป็น Manage นะครับของโดเมนเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่คอย Manage ที่อยู่ภายใต้ในส่วนของ Virtual Network เดียวกัน ข้างในนี้ก็จะเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่เราทำการ join domain นะครับก็จะผ่านการ Authent ในรูปแบบเดียวกันกับตัว AD ที่เรามีอยู่ on-prem พวก LDAP Kerberos พวกนี้นะครับสามารถใช้ Authent ผ่านตรงนี้ได้นะครับก็จะ manage ด้วยตัว Azure ADDS ตัวนี้นะครับผ่านตัวนี้ โอเครูปแบบมันจะเป็นในลักษณะนี้นะครับก็คือตัว on-prem เนี่ยมันก็มีการ Authent และ Synchronize กับตัว Azure AD อยู่นะครับส่วน Azure AD เนี่ยมันก็สามารถที่จะมาคุยกันกับตัว Azure ADDS ในรูปแบบของการ Authent เช่นเดียวกันกับที่อยู่ในฝั่ง on-prem นะครับก็จะมา ทำงานภายใต้ในส่วนของ Virtual Network ที่คุยกันกับตัว ADDS เราสามารถจะมีในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ Client ที่สามารถจอยที่จะอยู่ในวงเดียวกันหรือว่าจะเป็นคนละ Virtual Network ก็ได้แต่ว่าในการจอยเนี่ยตัว Virtual Network เนี่ยต้องมา pairing กันกับตัว Virtual Network ของตัว Azure ADDS นะครับ โอเค ก็ขั้นตอนนะครับ เราต้องสร้างในส่วนของตัว Resource Group ขึ้นมาก่อนนะครับ ที่เราจะใช้ในส่วนของ Azure ADDS นั้นนะครับ รูปแบบการสร้างนะครับ เราก็ไปที่ Azure Portal นะครับ แล้วก็เลือก Create เลือกในส่วนของตัว Azure AD Domain Service นะครับ มันก็จะให้เราเลือกในส่วนของรายละเอียด Subscription Resource Group นะครับ ถ้าเรายังไม่มีเราก็ Create ใหม่ได้นะครับ แล้วก็แยกไป ตัวโดเมนที่เราใช้นะครับ local SKU อะไรนะครับ มันก็จะทำการสร้าง มันก็จะ deploy ในส่วนของตัว Azure ADDS ให้เรานะครับ พอ deploy เสร็จมันจะขึ้นสถานะเป็น running นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเปิดภาพตัวจริงให้ดูนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะจะไม่เห็น screen share screen ก่อนโอเค ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเราเข้ามาใน Portal ครับ เราสามารถที่จะ search จากตรงนี้ได้นะครับ ว่าเป็นตัว Azure มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ ตัว Azure AD Domain Service นะครับ เราก็จะคลิกเข้ามาอันนี้ผมมีการสร้างของ Office ผมไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ชื่อโดเมนนี้นะครับ ส่วน Resource Group ผมใช้เป็นชื่อนี้นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ ผมสามารถที่จะคลิกเข้าไปในตัวนี้นะครับ ที่ผมสร้างไว้ครู่นะครับโอเค ตัวนี้มันก็จะโชว์สถานะเหมือนกับตัวที่ผม present เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของตัว running ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ เบื้องต้นเนี่ยมันมี instruction ให้เราอยู่นะครับ ถ้าเราจะ enable ตัว password hash synchronize ก็สามารถที่จะเข้ามาตาม instruction ของตัวที่ในส่วนของ portal provide ให้นะครับ สามารถคลิกแล้วก็ดูรายละเอียดของ instruction ได้นะครับ ส่วนหน้าของตัวนี้เองเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดอยู่ไม่มากนะครับ ก็ในส่วนของ setting เนี่ยมันก็จะบอกค่า default ที่เราสร้างตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ อยู่ virtual network อะไร IP ประมาณอะไร แล้วก็มีตัว service อะไรบ้างนะครับ ตัว secure LDAP เปิดไหมนะครับ ถ้าจะเปิดก็เลือก enable ตรงนี้นะครับ synchronize อันนี้มีการ synchronize กับตัว Azure AD synchronize อยู่นะครับเดี๋ยวนะครับ อันนี้ก็มีการบอกว่า synchronize หรือว่ามี backup ในช่วง time ไหน มี alert อะไรไหมนะครับ Notification นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะให้มันแจ้ง alert เป็นอีเมลได้นะครับ โดยเราใส่อีเมลเข้าไปจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เซฟมันจะส่งอีเมล ไปยังกลุ่มที่เราเลือกไว้นะครับ ก็คือเป็น global admin นะครับ หรือว่าจะเป็น member ของ Azure AD ที่เป็น DC admin นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะให้ส่ง alert ไปได้นะครับ ตัว SKU ก็เบื้องต้นเนี่ยผมเลือกเป็น standard นะครับ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนก็สามารถที่จะมาเลือกเป็นเวอร์ชันที่สูงกว่านี้ก็ได้ตามความต้องการนะครับ Security Setting อันนี้ก็จะเป็นค่า setting ด้าน Security ของตัว Azure ADDS นะครับ ว่าเราจะใช้ ฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น TLS เนี่ย โหมด เป็น เวอร์ชัน1.2 ใช้ไหม NTLM เวอร์ชัน1 or 10 ใช้หรือเปล่านะครับ สามารถที่จะมาเลือกเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะครับ อันไหนใช้ อันไหนไม่ใช้ Kerberos อย่างเงี้ยครับ Password ตัว Synchronize เราสามารถที่จะมา control ผ่านตรงหน้านี้แล้วก็เลือก Save ได้นะครับ อันนี้คือจะเป็นหน้าหลักของตัว Azure ADDS หรือว่า Azure AD Domain Service นะครับ โอเค ทีนี้ เวลาเราจะใช้งานเราจะใช้งานยังไง นะครับ อย่างเช่นเรามีเซิร์ฟเวอร์ ต้องการที่จะจอยเข้ากับตัว โดเมน ของตัว ADDS ที่เราตั้งนะครับ เราก็สามารถที่จะ create ตัว Windows Server ได้นะครับ ปิดก่อน อยู่นี่ โอเค ก็เบื้องต้นนะครับ พอผมทำการสร้างตัว Azure ADDS แล้วเนี่ย มันจะได้ตัว Service หรือว่าตัว Resource เนี่ย มีเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ชุดที่เป็นตัว ADDS นี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว Network ตัว VNet ตัวนี้จะเป็น VNet หลัก ของ ADDS เองนะครับ ของ ADDS ผมเป็นตัวนี้ ก็จะใช้ VNet ตัวที่ผมสร้างไว้ก็คือตัวนี้นะครับ ทีนี้กรณีที่ผมต้องการที่จะเอาเครื่อง Client หรือว่าเครื่อง Server เนี่ยจอยเข้ามา ก็มีได้ 2-3 รูปแบบนะครับ อย่างเช่นรูปแบบแรก ง่ายสุดผมก็เอาเครื่อง Server ที่ผม create เนี่ยอยู่ในวง VNet เดียวกันกับตัว Azure ADDS นะครับ อันนี้คืออันแรก choice ที่ 2 ในกรณีที่ผมมีเซิร์ฟเวอร์แต่ว่ามี VNet Virtual Network เนี่ยคนละวงกัน ทีนี้ถ้าผมต้องการจอยก็มีวิธีที่จะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือทำการ VNet pairing นะครับ เพื่อให้ 2 วงเนี่ยมันคุยกันได้ อันนี้ก็คือ choice ที่ 2 ส่วน choice ที่ 3 นี่ก็คือจะเป็น choice VPN นะครับ ก็คือหลักๆ คือตัว Network นี่มันต้องเห็นกับตัว Network ของ ADDS ถึงจะ join domain ได้นะครับ โอเค อันนี้ผมจะมีอยู่ 2 VM นะครับ ก็คือ ตัว Client ผมเป็น Windows 11 นะครับ ตัว Manage ผมเป็น Windows 2019 นะครับ ทีนี้ก็บางคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ ในเมื่อสร้างตัว ADDS มาแล้ว แล้วเราจะเห็นได้ยังไงว่าข้อมูลพวก Object User ต่างๆ เนี่ย มันอยู่ข้างในตัว ADDS ที่เราสร้างแล้วนะครับ ก็คือหน้า Manage ของตัว User นั่นเองนะครับ จะดูได้ยังไง ก็คือต้องมีตัว Windows Server 1 ตัวครับ แล้วก็ลงตัวฟีเจอร์สำหรับ Manage ตัว AD เข้าไปนะครับ เราถึงจะเห็นตัวรายละเอียดของ User หรือว่า Object ต่างๆ ที่มันมีการ ref หรือว่า sync กันไว้กับตัว AD นะครับ โอเค อันนี้ผมก็คือผมทำไว้ที่ตัว Windows Server 2019 ตัว Manage ตัวนี้นะครับ คือผมทำการสร้างแล้วก็ install feature ตัว Admin Tool เข้าไป เพื่อทำการ connect คุยกันกับตัว Azure ADDS ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้เห็นตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ว่าเวลาเข้าไปคุยเนี่ย มันจะเห็น Object ต่างๆ ยังไง โอเค ตัวนี้ก็คือเครื่องตัว Windows 2019 ตัวนี้นะครับ ตัว Manage ก็คือผม on ไว้แล้ว ก็จะเป็นตัวเครื่องนี้ คือเครื่องนี้นะครับ ผมก็เข้ามานะครับ ผมลงตัว Management Tool ไว้แล้ว ในชุดนี้ชุดที่เป็น AD นะครับ ผมก็เลือกในส่วนของตัว User and Computer นะครับ ผมก็จะได้ตัวนี้มาโอเค เราก็จะคุ้นเคยกับหน้าตาของ AD ที่เป็น On-Prem นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายกัน แต่ว่าตัว Object หรือตัว OU พวกนี้มันจะเป็น OU Standard ของตัว ADDS ให้เรานะครับ แล้วมันก็จะ sync ในส่วนของ User เนี่ยที่ทำการ synchronize กันกับตัว Azure AD เนี่ยมาให้เราหมดแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดของ AD ของ User ต่างๆนะครับ ก็จะมีเข้ามาอยู่ข้างในนี้ ส่วนคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจอยไว้ก็คือเครื่องตัวเครื่อง Manage ตัวนี้แหละหนึ่งเครื่องที่ผมจอยเข้าไป แล้วก็เครื่อง Windows 10 เมื่อสักครู่นี้นะครับ อีกเครื่องหนึ่งที่ผมจอยเข้าไปอ๋อ Windows 11 นะครับ เครื่องนี้ที่ผมจอยโดเมนเข้านะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ Computer Object ว่ามีอยู่ 2 เครื่อง อันนี้ก็คือจอยเข้าตัว Azure AD ที่เป็น Azure ADDS นะครับ ก็จะเห็นตัว Object 2 อันนี้ รูปแบบการจอยก็เหมือนกันกับลักษณะของ Join Server On-Prem นะครับ ก็ไปเลือกคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เลือกจอย สามารถเข้าผ่านตรงนี้ แบบเดิมที่เราเคยจอยก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก มันก็จะมี ตรงส่วนนี้ อันนี้คือผมจอยของที่ออฟฟิศไว้ก็จอยในรูปแบบเดียวกัน นะครับพอจอยเสร็จเราก็จะสามารถเข้าด้วย user ของ โดเมนได้ตามสิทธิ์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมเข้าด้วย user ของผมเอง นะครับ Absolute โอเค อันนี้ก็คือเข้าด้วย domain user เข้ามาที่เครื่องนะครับรีโมทเข้ามา manage ในส่วนของ ตัว AD ได้นะครับ ใน OU ต่างๆนะครับ โอเค ครับก็ตัวนี้ก็คือผมวันนี้ผมก็มากล่าวในการ สร้างและก็การเข้าไปใช้งานเบื้องต้นนะครับของตัว Azure ADDS ก็เราก็จะเห็นภาพแล้วว่า โอเค เราสร้าง ตัว Resource ขึ้นมาก่อนนะ พอเราได้ Resource เสร็จ เราก็ทำการ sync พอมัน sync กันเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ สร้างในส่วนของ Virtual Network ที่อยู่ร่วมกันเพื่อทำการจอย เอาเซิร์ฟเวอร์ เอา Client เอา PC จอยเข้ามา แล้วก็สามารถ manage Group Policy หรือว่าอะไรผ่านทางโดเมนได้โดย เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ลงตัว Management Tool เอาไว้นะครับ ก็มาสร้าง Object หรือสร้าง Policy ในรูปแบบเดียวกันกับตัว AD On-Prem นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ เราก็จะพอเห็นภาพแล้วว่าการ manage มันเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากอะไรมาก มันก็จะเป็นหน้าตาที่เราคุ้นเคยกับตัว On-Prem อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ผ่านจากตรงนี้เลยนะครับ ส่วนการบริหารจัดการก็แบบเดียวกัน นะครับ เราจะถนัดกับ แบบ On-Prem เราก็จะใช้ในส่วนนี้ไม่ยากเท่าไหร่ นะครับ ไป NPC นะครับ ส่วนไอ้ตรงส่วนที่ผมทำให้ดูเนี่ยคือผมใช้ในส่วนของ Virtual Network เดียวกันนะครับ แต่ถ้าจะคนละ Virtual Network เนี่ยก็ทำตัว VNet Pairing ได้นะครับ ตัว VNet เองเนี่ยสามารถทำตัว Pairing ตรงส่วนนี้ได้นะครับ เพื่อเชื่อมระหว่าง VNet กับ VNet ให้สามารถเห็นกันได้ โอเคก็ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็กล่าวให้เห็นภาพกันเบื้องต้นว่าเป็นในรูปแบบนี้ นะครับ สำหรับตัว Azure ADDS นะครับ โอเค วันนี้ก็เนื้อหาจะไม่มากนะครับ ก็เกริ่นคร่าวประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ก็อันนี้ผมก็ได้พูดในส่วนของ การใช้งานเบื้องต้นของ ADDS และ โอเค ก็มีจะกล่าวถึงนิดนึงนะครับ ก็ในส่วนของตัวการให้บริการของเรานะครับ ก็ของ Fusion เองนะครับ เราก็มี workload มากมายนะครับ เราก็ทำในส่วนของ พวก Power App SharePoint นะครับ Azure นะครับ แล้วก็ มี ในส่วนของ BI นะครับ มีแพ็กเกจ นะครับต่างๆ workload ที่เรา ดูแลนะครับ แล้วก็ในส่วนของ service ของเรานะครับ service ของเราเองเนี่ยเราก็มีให้บริการ service ในส่วนของพวก license แล้วก็ implement นะครับ ตัว implement เราเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว Power App แล้วก็ BI นะครับสองตัวนี้นะครับ ส่วน license เนี่ยของเราก็จะมีในพวกชุดที่เป็นพวก O365 M365 นะครับ Power BI Azure Subscription นะครับ ชุดที่เป็นของ license เนี่ยเราก็มีในส่วนของThai Engineer Support นะครับ8คูณ5อันนี้คือฟรีแล้วก็ Consult ฟรีนะครับ พร้อมทั้งถ้าเป็นลูกค้าเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Training Course ทุกเดือนนะครับ อันนี้ก็คือสามารถที่จะเข้ามาร่วมได้นะครับ ในส่วนของคอร์ส Training ในแต่ละเดือนที่เรามีการเปิดคอร์สขึ้นมานะครับก็เป็นในส่วนของ Fusion เองนะครับ โอเคครับผมก็ของเรานะครับ Certify ของ Fusion เราก็เป็น Gold Partner นะครับ แล้วก็ CMMI Level 3 นะครับ มี ISO มีในส่วนของรางวัลนะครับของ Microsoft Partner ปี 2020 นะครับ แล้วก็มีการแข่งขันที่เราได้รางวัลอันดับหนึ่งของตัว SME มาด้วยนะครับโอเคก็จะประมาณนี้โอเคครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับน้องฟางครับ เรียบร้อยจ้ารบกวนเก็บให้ด้วยเนาะครับ ก็สวัสดีครับ